ครับนะครับวันนี้เอ่อ ทำคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่าพอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับก็ถามมาว่าเรื่องกัญชากับเรื่องนวดเนี่ยเกี่ยวกันยังไงอ๋อวันนี้ที่ทำคลิปข้างนอกเพราะว่าอากาศมันดีนะครับจะได้เห็นตึกผมด้วยนะครับ เออน้องก็ถามว่ากัญชาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องนวดไหมถ้าเอาตรงๆเลยนะครับ ถ้าในแง่คือกัญชาเนี่ยนะครับมันเป็นสูตรยาโบราณนะครับกัญชาหนึ่งกระท่อมหนึ่งนะครับมันจะเป็นสูตรยาโบราณที่จะอยู่ในเอ่อถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดหรือว่าอาการแพ้ หรือว่าอาการอักเสบพวกนี้นะครับเอ่อกัญชาเนี่ยจะเป็นยาแทรกอยู่เกือบทุกสูตรนะครับเฉพาะสามเรื่องนะก็คือว่า เอ่อทำให้เกิดอาการชาลดอาการเจ็บปวดแล้วก็เอ่อเกิดอาการอักเสบนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยน้องก็ถามบอกว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องนวดไหมถ้าเอาตรงๆเลยอ่ะนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องนวดนะครับแต่อันนี้คือสมัยก่อนนู้นเพราะว่าสมัยก่อนนู้นเนี่ยเขาไม่มีไอเดียที่จะทำว่าเอากัญชาเนี่ยมาทำเป็นน้ำมันนะครับเขาคิดว่า กัญชาเนี่ย รับได้อย่างเดียวคือทางปากคือกินเข้าไปนะครับแล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยมีปฏิกิริยากับเอ่อกับตัวยาในกัญชา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อก็มีการเอากัญชาเนี่ยนะครับหรือกัญชงจริงไม่ใช่ว่ากัญชาใช่ว่ากัญชงดีกว่าเพราะว่ากัญชาเนี่ยจะใช้ในวัตถุประสงค์ของการแพทย์เท่านั้นแต่ต้องมีเรเซปจากหมอนะครับแต่ไอ้ที่คล้ายๆกันเนี่ยไอ้ที่คล้ายๆกันทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่ากัญชงก็คือว่ามันจะมีตัวยาบางตัวเนี่ยตัวที่ทำให้กล่อมประสาทหรือว่าไปกดประสาทตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับมันหรือว่ามันจะมีน้อยมากนะฮะมันจะมีน้อยมากจนไม่เป็น ไม่เป็นคือเสพไปแล้วไม่ติดพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นสบู่ยาสีฟันยาสีฟันก็มีนะสบู่ยาสีฟันครีมนวดตัวรวมไปถึงน้ำมันนวดนะครับมันก็จะมีพวกนี้นะครับ ถ้าถามว่าถ้าถามว่าเอ่อน้ำมันนวดกัญชงเนี่ยนะฮะหรือว่าน้ำมันนวดกัญชาที่พวกเราเอ่อจำกันง่ายๆนะครับ น้ำมันนวดเนี่ยมันจะมีผลกับร่างกายไหมเอาตรงๆนะครับตัวตัว มันขึ้นอยู่กับว่า คุณใช้เอ่อคุณใช้ส่วนไหนของกัญชาเอ่อของต้นกัญชาเนี่ยเอามาทำถ้าหากว่าใช้ดอกนะครับมันก็จะเป็นอันนี้สำหรับเอ่อสำหรับเข้าปากหรือว่าสำหรับรับโดยตรงจะดีกว่าแต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ในลักษณะ ทีนี้ส่วนใหญ่ที่เขาเอาทำกันเนี่ยเขาจะไปโฟกัสกันที่ดอกของมันนะครับก็เอาดอกเนี่ยมาสกัดน้ำมัน หรือว่ามาสกัดแล้วก็เอาไปเจือในส่วนต่างๆเช่นเราไปทำน้ำมันนวดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเรามาคุยกันเรื่องน้ำมันนวด ทีนี้น้ำมันนวดกัญชาเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งน้ำมันนวดกัญชาเนี่ยนะ เอ่อถ้าถามเอาตรงๆอ่ะนะมันไม่ค่อยมีผลกับเอ่อการนวดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาที่เรานวดกัญชาเนี่ยนวดด้วยน้ำมันกัญชาเนี่ยถ้าหากว่าคุณผ่านความร้อนปุ๊บเนี่ยตัวยาในกัญชาเนี่ย มันจะซึมแล้วที่สำคัญก็คือมันจะไม่ได้ซึมไปที่ตัวลูกค้าโดยตรงนะฮะ ไอตัวหมอนวดเนี่ยจะโดนน้ำมันกัญชาคนแรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่ว่าน้ำมันกัญชาเนี่ยนะฮะน้ำมันสำหรับน้ำมันนวดกัญชาเนี่ยมันมีตัวหัวเชื้อน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีผลมากถ้าเกิดว่านวดแค่ชั่วโมงเดียวนะครับมันจะไม่มีผลมากนะครับมันเป็นความ
ตัวลูกค้า นะครับแต่ที่น่า <laughs> แต่ที่แต่ที่ควรห่วงนะฮะตัวหมอนวดเองเพราะว่าไอตัวลูกค้าเนี่ยมันโดนแค่ชั่วโมงหนึ่งถูกไหมมันโดนเสร็จแล้วก็จบกันแต่อีหมอนวดเนี่ยมันต้องเอามาชโลมมือตัวเองไงเราจะต้องผ่านบางทีถ้าเกิดคุณใช้ศอกคุณใช้อะไรพวกเนี้ยซึ่งตรงนี้โดยเฉพาะไอ้ตรงท่อนแขนแถวนี้นะมันเป็นหนังมันเป็นเนื้ออ่อน พอคุณโดนปุ๊บเนี่ยนะฮะมันเข้าโดยตรงเลยมันเข้าร่างกายโดยตรงนะพวกข้อต่อแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีต่อมน้ำเหลืองด้วยนะฮะมันจะเข้าไปแล้วบางทีมันซึมเข้าไปในต่อมน้ำเหลืองแล้วมันก็จะเข้าไปแพร่ ไปแสดงฤทธิ์ในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หมอนวดที่ใช้น้ำมันนวดกัญชานวดไปนวดมาหมอนวดอาจจะอารมณ์ดีทั้งวันก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าคุณใช้บ่อยๆเนี่ยคุณจะติดมีสิทธิ์ติดได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนวดเออวันละหลายๆชั่วโมงอะนะครับแต่ว่านั่นหมายความว่าคุณเสพกัญชาเกือบตลอดเวลานั่นเองนะ แต่ว่าถ้าโอเคว่าใช้ในบางส่วนของร่างกายเช่นว่าเฉพาะคอบ่าไหล่อะไรนิดหน่อยสักสิบนาทีสิบห้านาทีอันนี้มีผลแต่น้อยมากแต่ที่สำคัญก็คือว่าควรจะใช้ฝ่ามือเท่านั้นเพราะเพราะมือเนี่ยมันหนามันหนากว่าเอ่อเอ่อส่วนของฝ่ามือเนี่ย มันหนากว่ามันหนากว่าเนื้ออ่อนแต่ก็เช่นกันนะฮะจะใช้น้ำมันกัญชาในการนวดเนี่ยนะครับจะใช้น้ำมันนวดน้ำมันกัญชาเนี่ย ถ้าให้ดีอ่ะใส่ถุงมือ เดี๋ยวมันก็นวดไม่มันอีกเนื้อใส่ถุงมือนวดนะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าได้เท่าไหร่ตัวหมอนวดก็ได้เท่านั้นแต่ทีนี้เนี่ยลูกค้านวดชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จบเลยไงแต่หมอนวดเนี่ยนวดนานกว่านั้นนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอหลายๆรายอะไรเงี้ยมันก็จะนั่นแต่ถามว่ามันมีผลกับร่างกายไหมอย่างที่บอกแต่ต้นว่ามันมีผลมันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยลดความตึงเครียดลง คือมันไม่ได้ไปทำปฏิกิริยากับกล้ามเนื้อโดยตรงนะ มันไม่ได้ไปทำปฏิกิริยากับกล้ามเนื้อโดยตรงมันไปทำปฏิกิริยากับระบบประสาทที่อยู่ตรงกล้ามเนื้อนะฮะมันไปทำปฏิกิริยากับระบบประสาทที่อยู่ในกล้ามเนื้อก็คือว่าไปทำให้ประสาทที่อยู่ตรงกล้ามเนื้อเนี่ยมันส่งสัญญาณว่าเฮ้ยพักผ่อนได้แล้ว คือแทนที่จะส่งเข้าสมองมันส่งตรงตรงนั้นได้เลยนะครับไอ้ตรงตรงปลายประสาทก็จะรับข้อมูลตรงนี้ไปมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อรอบๆนั้นอะลดความตึงเครียดลง นะก็อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะมันก็ไม่สั้นเนอะแล้วก็ลองดูแล้วกันว่า ตัดสินใจกันเองแล้วกันนะเพราะว่าผมเห็นตอนนี้ที่ไหนๆก็มีแต่กัญชากัญชากัญชาแต่จริงๆเนี่ย ไอ้ที่ทำเป็นคุกกี้หรือว่ายกเว้นสุกยกเว้นเป็นตัวบุหรี่นะแต่ว่าถ้าเป็นคุกกี้เป็นเครื่องดื่มอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรมากกับร่างกายเอาตรงๆนะมีนิดเดียวแต่ว่าความเชื่อมันเป็นความเชื่อว่ามันทำให้มันมีผลนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวบุหรี่เลยนะถ้าเป็นตัวบุหรี่ตรงๆนะอันนั้นผลแรงเพราะว่ามันเสียโดยตรงเพราะกัญชาเนี่ยมันจะต้องผ่านความร้อนสูงนะฮะมันต้องผ่านความร้อนสูงมากมันถึงจะแสดงฤทธิ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณจะใช้น้ำมันกัญชาในการนวดเนี่ยเออมันต้อง อุ่นเกือบร้อนหน่อยนึงนะฮะแต่ก็เช่นกันถ้ามันอุ่นเกือบร้อนหน่อยนึงเนี่ยไอคนที่รับตรงๆเนี่ยไม่ใช่ตัวลูกค้าละตัวหมอนวดแต่ก็ดีนะนวดน้ำมันกัญชานะฮะนวดแล้วก็เริงร่ากันทั้งวันนะฮะไม่มีความเครียดนะฮะนวดไปหัวเราะเอิกอักไป มีความสุขทั้งหมอนวดแล้วก็ลูกค้า โอเคนะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆอธิบายพอดีว่ามีน้องก็ถามมาเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันกัญชานะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ขอปิดนะ